สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับนะอยู่กับรายการ Flash TV เนี่ยเราจะเล่นเกมยิง ซอมบี้ไม่รู้ชื่อเกมว่าอะไรนะครับนะ โอเคก็ ไป กด skip โอเคมาซอมบี้อยู่ไหน เฮ้ย โอ้โหตกใจตกใจ ตกใจนะเนี่ย ดูหัวแตกหัวแตกเอ้ยหัวไม่แตก โอ้ตกใจปืนลั่นอะปืนลั่นเฮ้ยเฮ้ยแม็กหมด เฮ้ยอยากเข้าไปอ่ะ ยิงหัวไม่ตายด้วยนะ GG GG กดชิปกดอันนี้ เอ้ยโอ้โหตกใจหมด ตกใจหมด วิ่ง เอาชีวิตรอด มาเล่นวิ่งไล่แปะกัน โอ้โหตกใจโอ้โหสะดุ้งขนลุกเลย จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่จะตายโอ้โห skip โอ้โหโอ้ตกใจ หาย โอ้โหตกใจ โอ้โหเชิด นึกว่าห้องเมื่อกี้ไม่มี กดจิบวิ่งมันเป็นอะไรที่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เชิด เอาปืนตบได้ไหมเอาปืนตบอ่ะ มันมีวันแม็กหมดไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ยอย่า โอเค โอ้ตกใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เอาไงเอาไง เอาไงเอาไง เอาไงอยู่ไหนอยู่ไหน เนี่ยยิงหัวไม่ตายอ่ะ อะไรกันเนี่ย โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ครับขอให้ทำอะไรอ่ะ เหรอให้ทำอะไรไม่รู้นะครับนะ วันนี้ก็เพลินๆครับ ไม่มีอะไรทำนะครับนะก็ เดี๋ยวไมค์ครับเอาไว้ที่หลังครับ นะ ไม่รู้ทำไมเล่นไม่ได้โอ้ยมาแล้วพ่อมาแล้ว โอเคอยู่ไหน มา อยู่ไหนกัน มาให้หมด มา อืมอืม อืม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  อืมเฮ้ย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  โอ้โหหลบแบบเฉียดเฉียด มากันเยอะๆ มากันเยอะๆ มาเยอะๆ มาโอ้ยโอ้ย มาเยอะเกินก็ไม่ดีนะตัวเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กด G ไม่มี แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้คืออะไรอ่ะ กด E ซื้อปืนเหรอ ซื้อปืน เข้าใจแล้ว เงินเรามี100 กว่าบาทเอง อันนี้อ่ะ อ๋อ มีแค่นี้ อันนี้คืออะไร อ๋อ เงินเหลือ96 บาทเลยนะ อาจจะไม่เห็นเมาส์ผมนะครับนะ ก็ skip skip โอเค มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห โอเค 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 โอ้โห ตกใจหมด โอเค มาเลย มา ยิงซอมบี้แต่ละตัวได้ตังค์ โอ้โห เพียบ เฮ้ย ซอมบี้มันเดินซิกแซกด้วยอ่ะ มา ไม่รอดน้ำมือ Flash TV คนนี้ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ จบ จบ จบพี่ จบพี่ มันจะกอดด้วยความรักไออุ่น ด้วย โอเค ปืนพกทำไมมันรัวจริงวะ เฮ้ย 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 ความรักจากไออุ่นมันมาแล้ว ความรักจากไออุ่น เฮ้ย เร็ว เร็ว โอ้โห เฮือ เสียงพระเอกเรานี่ แจ่มแมวมากเลยนะครับนะ นะ เก็บ เก็บ เยี่ยม ได้ตังค์169 บาทแล้วนะครับนะ ก็ เป็นอะไรที่แจ่มแมวมาก โอเค ผมไม่เคยเล่นเกมยิงซอมบี้นะครับ เกมนี้ โอ้โห เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห มาใหม่อ่ะ มาใหม่ โอ้โห ของใหม่อ่ะ ของใหม่อ่ะ เมื่อกี้อ่ะ โอ้โห ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ละ เฮ้ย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  โหตีโคตรแรง โหไม่ได้ตีแรงธรรมดาตีรัวด้วย เฮ้ยโอ้โหโอเคมา โอเคยิงรัวๆยิงยิงยิงโอ้โหตายตายก็ดีแล้วมา ได้ตังค์200กว่าบาทแล้วนะครับนะก็ ว่าไงว่าไงโหว่าไงโหมีแค่นี้เหรอจิบจิบ GG WP บอกเลย ไม่ใช่แทงมานะกูนี่วิ่งเลยนะ โอ้โหพี่นี่เปิดมาเลยเหรอโหชิบหายแล้วไง ทำนะเฮ้ย ก็ จัดไปโอ้โหตายตายแน่แน่ ตายแน่แน่เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว ตายแน่แน่ ไม่นะไม่เฮือเฮือโดนลุม ติดลบปองเฮือตาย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  เดลี่เวิลด์ไม่ใช่ผิดเรื่องแล้ว โอเคซื้อปืนอะไรได้มั่งซื้อปืนนี้เหรอ yes เยี่ยมมา โอ้โห ไม่ใช่โอเค โอเค damage ใช้ได้อยู่อันนี้ มีแม็กไหมแม็ก ซื้อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเย่ เราต้องใช้ ปืนอย่างประหยัด คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเม็ดเงินนะครับนะก็ ไป ต่อเลย ครับ พันละปืนดีไหม น่าจะดีนะครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเสียงนี่ โอ้โหโอ้โหเลื่อนยากด้วย ยิงรัวมาก ยิงรัว มาดิมาโหมา มันเลยคราวนี้ โอเคยิงรัวๆจีจีอ่ะบอกเลย โอเค13นัดก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค ซอมบี้ตาย13นัดเหรอไม่ใช่ โอ้โหมันมีการซิกแซกอ่ะ เหลือ70เหลือ70กว่าแม็กแล้วอ่ะ โอ้โหเหลือ50แม็กแล้วท่านผู้ชม โอเค ได้100กว่าบาทก็ ถือว่าเอาไปซื้อแม็กนะครับนะก็ อ๋อ skip เยี่ยม มาแล้วมาแล้ว โอเค โหมี1แม็กแม็กสุดท้ายขอละ โดน เพื่อเปลี่ยนปืนอะเปลี่ยนไม่ได้เหรอ ใจเย็นนะเปลี่ยนปืนไม่ได้เหรอ แพ้อยู่นั่นแหละโอ้โห ไม่มีแม็กให้เก็บเลยเหรอเกมนี้ฮะ GG แล้ว GG แล้วล่ะมาวิ่งไล่แปะกันมา ใครแพ้ก่อนไป คุณเคย <laughs> ท่านผู้ชม พี่เพื่อนพี่ๆน้องๆอาจจะเคยเล่นนะครับนะ ซอมบี้อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งไล่แปะแบบซอมบี้อ่ะอาจจะเคยเล่นนะครับนะ แบบแปะแล้วเป็นพวกอ่ะ อาจจะเคยเล่นอุ้ยเชด แม็กหมด ขอตายอย่างมีศักดิ์ศรีแล้ววะ โอ้โหโหโห วิ่งเหลือสี่เลยเหลือสี่ น้ำแดงเต็มหน้าเลย มาขอตายก็ขอตายหน้าประตูนี่แหละวะ มาตายเฮือ เฮือเฮือ เฮือเสียงนี่มาเต็มหูเต็มจอเลย โอ้โอเคยังดีที่ได้แม็ก โอเคโอเค ได้แม็กได้แม็กออกโอเคได้400แม็กก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนะ ก็สำรวจพื้นที่ก่อน ครับนะ ก่อนที่ซอมบี้จะบุก โอ้ห้องนี้บรรยากาศหลอนหลอนมาก เลยกดชิปวิ่งนะครับมันเป็นอะไรที่วิ่งลำบากมาก โอเค ถ้ากด K ตรงเนี้ย เพื่อประตูปิดเองนะผีหลอกแล้ว เฮ้ยโดนด้วยโอ้โห ผมนี่ได้ฟาดตะบันเลย ยิงยิงยิงเราจะใช้กระสุนแบบประหยัด มากนะครับนะ เฮ้ยพ่อมา พ่อมา โหลด reload เร็วโอ้โหเกือบโดนละเกือบโดนละ reload เร็ว เกือบโดนละ เร็วเร็วโหลด reload กระสุน reload กระสุนเร็วๆจ้าเร็วๆจ้า อย่าให้มันมาทำอะไรได้นะจ้า โอเค ถามหน่อยมันยิงโดนได้ไงวะมีโครงกระดูกอย่างเงี้ยโครงกระดูกมันมาจากไหนวะเฮ้ย โอเคก็10นัดก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนะ ซอมบี้ยิงหัวทีเดียวตายไม่ใช่เหรอทำไมยิงมันไม่ตายอ่ะ ผมนี่ติดสตันแป๊บ นี่ครับโอ้โห ไปซื้อแม็กอ๋อซื้อแม็กได้เลยเหรอโหเพิ่งรู้ อะไรอะ มีตังอยู่ อ๋อ เหลือ4 บาทแล้ว โอเค โอเค มาต่อเลย มันจะ hardcore กว่าเดิมใช่ไหม ผมรู้นะ โอเค อ๋อ แม็กเต็ม400เหรอ อ๋อ หรือว่า เติมแม็กได้เป็นพันซะอีก โอ้โห มาถึงก็จัดเลยนะ โอ้โห โอเค ถือว่า โอ้โห มาแบบ triple double kill เฮ้ยเฮ้ย triple kill triple triple GG อ่ะบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ตกใจ เฮ้ย เมื่อกี้ตกใจไปหนึ่งทีเลยครับนะ ก็มีผีวิ่ง jumper GG โอ้ย มา โอ้โห แม็กหมดอีก โอเค เราจะใช้แบบประหยัดที่สุดเลยนะครับนะ ก็ เนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ย แม่งมี ล็อกหลบด้วย เฮ้ย โอเค ไปซื้อ แม็ก ซื้อแม็ก ซื้อแม็ก โอเค ซื้อแม็ก ซื้ออะไรได้อีก ฮิวพยาบาล โอเค ครับนะ ก็ โอเค มากันเลย เดี๋ยวจะให้ผมไปบู๊ดี ไม่เอา บู๊แล้ว เดี๋ยว GG ขึ้นหวานอีก ไม่เอา นะฮะ โอเค Help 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 me ทำไมกูอยู่คนเดียว มันจะมีผีใหม่ออกมาทุกด่านเลยใช่ไหมนะ นี่ไง มาแบบจิมเปิล เฮ้ย นั่นไง ผีล็อกหลบ ผีล็อกหลบ โห ด่านนี้ hardcore กว่าเดิม ด่านใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ทุย ไม่ใช่ ด่านใหม่ เอ้ย ไม่ โอเค ถือว่า ใช้ได้อยู่ โอเค เอ้ย ผีล็อกหลบ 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 ไม่พ้นมือพี่หรอกไอ้หนูเอ้ย โห มันเจอพี่มันเร็วไป500 ล้านปี ไม่ใช่ หรือมันแค่มันเพิ่มให้ผีพวกนี้มันอึดขึ้นเหรอ ใช่ไหม หรือมันทำมาให้หลอกเราให้กระสุนมันน้อยลง ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ ไม่ขนามือพี่หรอกไอ้หนูเอ้ย โอเค ซื้อแม็ก แม็กนี่จำเป็น โอเค ซื้อระเบิดหน่อยก็ดีนะ ซื้อพยาบาลอีกกล่องหนึ่ง โอเค ตังค์หมดละ โอเค สกิปเลยมา โอเค โอเค อยู่ตรงไหนล่ะเฮ้อ โหผีล็อกหลบ มาคิวแรกเลยเหรอ I kill you motherfucker fucker เอ้ยชิด ชิดซิงเกอร์กินแล้วลมดี โห ด่านใหม่ ใช้ไล่มาเยอะกว่าเดิมไม่ใช่ ผีล็อกหลบเนี่ยแม่งล็อกหลบอยู่นั่นแหละ อยากเห็นผีไหมอ่ะมีผีไหมไหม อยากเห็นแล้วว่า เนี่ยไอผีล็อกหลบเลย ผีล็อกหลบนี่มาคู่กับผีนี่ตลอดเลยนะครับนะก็ ยิงขาไปทำไมไม่ล้มอ่ะ เป็นในหนังนี่ล้มไปแล้วนะครับนะ ก็เล่นยาวๆครับ เวลาว่างเยอะครับ 2 ทุ่มแล้วว่างพี่นึงพรุ่งนี้ต้องไปเรียนอีก โอเค ไม่ขนามือสักนิด พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก่อนนะครับนะก็ จีจีมาก เฮ้ยผีมาแล้ว ไอผีล็อกหลบนี่เปิดมาเลย โอ้โหเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร งานใหญ่ใจมันต้องนิ่งไว้แฟดแฟดเฮ้ยผีน้ำเขียวผีน้ำเขียว โอ้โห มาเป็นดับสเต็ปโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยฮิวฮิวฮิว โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหโหโห ผมนี่ ติดตันไป2 วิเลยเมื่อกี้ผีอะไร โอ้ โห ผมนี่ต้องติดตันเลยนะครับนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว โอ้โหเละบอกเลยโอ้โห skill ในเกมนี้บอกเลย เพื่อ ผีหรือยานอวกาศวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยค้างค้างเมาส์ค้างครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ ผียานอวกาศจะมาอีกโอ้ โอ้ ผี โอ้โห เราปืนอะไรอ่ะ ซื้อแม็กดีกว่า ซื้อฮิวด้วยฮิวจำเป็นโอเค ฮิวได้4ระเบิดได้0นะครับนะ เฮ้ย เอาอีกสัก2 ตาแล้วนะ โอเคมา อย่าผีน้ำเขียวอย่ามานะเว้ย สองตัวนี้รอบไป2แม็ก เอ้ย สอง ผีน้ำเขียวผีน้ำเขียว ผีน้ำเขียวเฮ้ย เสียงนี่ยานโอกาสเลยนะ โอเค ยิงยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆยิงดักยิงดัก you know you know ยิงดัก you know สับขาหลอก you know มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้เชด กูจะตายก็วันนี้แหละเชดพร้อม ฮะ เมื่อกี้ก็ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะเราจะไม่เดลี่ตอนนี้ โอ้โห ผีดับสเต็ป ผียานอวกาศมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหเชดเชด โอ้ไม่ไม่นะไม่มีทาง ไม่นะทำไมมันเงียบแปลกๆ เมื่อกี้คืออะไร ทำไมมันเงียบแปลกๆล่ะเฮ้ย มันไม่มาแล้วเหรอฮะ โอเคมันต้องมาสิ เสียงอะไร โอ้โห โอ้ นึกว่าอะไรผีแม่งติดบั๊กนี่เองโหตกใจหมด หาย นะครับนะก็ รีบกลับมาซื้อแม็กซี่100นะครับ ได้ระเบิดอีก2ลูก GG เลยนะครับนะ ก็ โอเคก็จะจบคลิปแล้วนะ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกดซับนะครับนะถ้าไม่ลืมก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาดูกันด้วยนะครับนะสวัสดีลาไปก่อน ครับนะสวัสดีครับ เฮ้ย เมื่อยมือครับผมบายจบ